วันนี้ผมอยากพาคุณมาดูโครงการบ้านเดี่ยว โครงการใหม่แล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่ของทาง เอ พี ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเชื่อเลยว่าคุณจะเปลี่ยนภาพจำเกี่ยวกับโครงการบ้านในละแวกรามอินทราวงแหวนไปโดยสิ้นเชิงแน่นอนครับ นี่คือโครงการ Moden รามอินทราวงแหวนนะครับ โครงการนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมจากเกาะซิซิลีประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่านี่คือ สถาปัตยกรรมที่สวยงามมาก เขาได้แรงบันดาลใจจากทั้งภูเขาภูเขาไฟแล้วก็หินต่างๆ ที่นำมา adapt แล้วก็กลายเป็นโครงการนี้นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะครับว่าพอดีไซน์ออกมาแล้วเนี่ยเหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไรกันบ้างครับ Moden เองนะครับเป็นโครงการที่พัฒนาขึ้นบนที่ดินประมาณสัก สี่สิบเอ็ด ไร่นะครับแต่ว่ามีบ้านเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครอบครัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องบอกว่านี่เป็นโครงการที่มีความ private สูงมากกันเลยนะครับถ้าเกิดเราพูดถึงผังเมืองในละแวกนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นผังเมืองที่ค่อนข้างจะไม่ได้มีความหนาแน่นมากทำให้บ้านแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีพื้นที่เนี่ย space ค่อนข้างจะเยอะมากทำให้ตอบโจทย์คนที่อยากจะได้พื้นที่รอบบ้าน แล้วก็ฟังก์ชันบ้านที่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นมากๆกันเลยนะครับมาดูส่วนกลางกันบ้างนะครับส่วนกลางเนี่ยจะมีพื้นที่สวนเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ ไร่ด้วยกัน แล้วก็แบ่งเป็นทั้งหมด สี่ โซนครับ เริ่มต้นจากลาวาแลนด์ครับ โซนสนามเด็กเล่นดีไซน์เหมือนภูเขาไฟ มี pet park สำหรับคนรักสัตว์ มี White Cliff ครับ พื้นที่พักผ่อนกลางแจ้ง แล้วก็มี Sicily Herb ซึ่งก็เป็นสวนสมุนไพรสไตล์อิตาเลียน คลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำ มี Co-working Space Kids Room แล้วก็พื้นที่สวนส่วนกลางขนาดใหญ่ ระบบรักษาความปลอดภัย พร้อมกล้อง ซี ซี ที วี เจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ค่าส่วนกลางที่นี่ ยี่สิบเก้า บาท ต่อตารางวาต่อเดือนครับ ก็เรียกได้ว่าโครงการนี้นะครับออกแบบมาตอบโจทย์ทุกเจเนอเรชันมากๆที่สำคัญให้คุณได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วยแหละครับ โครงการ Moden รามอินทราวงแหวนครับตั้งอยู่บนถนนหนองระแหง ย่านคลองสามวา หนึ่งในทำเลฝั่งตะวันออกของกรุงเทพที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านที่อยู่อาศัยและก็โครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ จากโครงการเองครับเดินทางสะดวกมากนะ ขับรถออกไปเพียงแค่ สองจุดเจ็ด กิโล หรือประมาณสัก ห้า นาที ก็ถึงด่านจตุโชติขึ้นทางด่วนเข้าลาดพร้าวพระรามเก้าได้เลย ในอนาคตก็จะมีการสร้างส่วนต่อขยายจากทางด่วนจตุโชติไปลำลูกกา แล้วก็ขึ้นทางด่วนวงแหวนรอบนอกได้เลยนะครับ หรือถ้าอยากเชื่อมต่อเส้นรอบนอกก็มีทางขึ้นวงแหวนรอบนอกเพียงแค่ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น เดินทางเชื่อมต่อได้หลากหลายเส้นทาง ทั้งถนนรามอินทรา ถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกถนนหทัยราษฎร์และถนนสายใหม่ครับ เรื่องความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันหายห่วงได้เลย มีทั้งตลาดสดไปจนถึงห้างใหญ่ๆแบบแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็เดอะโปรเมนาดที่ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ใครมีลูกๆ ก็สบายใจได้ครับ เพราะว่าก็อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนดีๆ อย่างเช่น นวมินทราชินูทิศ เบญจมราชาลัยครับ โรงเรียนสาธิตพัฒนา แล้วก็ร่วมฤดี International School Early Years Campus ส่วนโรงพยาบาลก็มีทั้ง ซี จี เอช สายไหม แล้วก็โรงพยาบาลสินแพทย์ลำลูกกา มาดูแบบบ้านที่นี่กันบ้างดีกว่านะครับ จะมีทั้งหมดเนี่ยอยู่บ้านเดี่ยว ห้า แบบด้วยกัน พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเริ่มต้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ จนถึง สองร้อยหกสิบสาม ตารางเมตรนะครับ โดยทุกแบบเนี่ยก็จะมีห้องนอนเนี่ย สี่ ห้องนอน แล้วก็จอดรถได้ สองถึงสาม คันด้วยกันนะครับ โดยวันนี้ครับผมอยากพาคุณมาดูบ้านที่เป็นพระเอกของโครงการนี้กันเลยนะครับ มีชื่อว่า Sardinia ครับ สองร้อยหกสิบสาม ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น หกสิบห้า ตารางวาประมาณนั้นนั่นเองนะครับ จะมีทั้งหมดเนี่ย สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ แล้วก็ สาม ที่จอดรถรวมถึง หนึ่ง พื้นที่อเนกประสงค์ครับซึ่งต้องบอกว่าเขามีการดีไซน์เนี่ยเป็นเมดิเตอร์เรเนียนนะครับที่มีการผสมผสานความทันสมัยความ Moden เข้าไว้ เราจะเห็นว่ามีการใช้เป็นสีขาว แล้วก็จะเป็นอิฐเนี่ยที่พ่นทรายทำให้มีการผสมผสานกันระหว่างความเป็นยุโรป แล้วก็ความเป็น Moden ทำให้เราดูเท่าไหร่เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่เบื่ออย่างแน่นอนนะครับ ก่อนเข้าบ้านจะเพิ่มความอบอุ่นด้วยการใช้ซุ้มประตูสีขาวโค้งๆแบบนี้ ก็เหมือนการเปลี่ยนอารมณ์ก่อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านของเราครับ เข้ามาภายในบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านหน้ากว้างทำให้เข้ามาแล้วจะมีความรู้สึกถึงความโปร่งมากๆกันเลยนะครับ จุดแรกที่เราเจอกันก็จะเป็นโซนของ living area ที่ก็มี space ค่อนข้างจะเหลือเฟือกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้แสงจากทั้งหน้าบ้าน แล้วก็มุมของสวนข้างบ้านแบบนี้กันด้วยนะครับ ถัดเข้ามาตรงนี้เราจะมาเชื่อมต่อกันกับโซนของ dining area ครับ เพราะฉะนั้นลูกบ้านเนี่ยที่อยู่ในบ้านนี้นะครับก็จะทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตที่เชื่อมต่อซึ่งกันและกันกันได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมว่าเขาออกแบบไอเดียมาดีมากนะ เพราะว่าเชื่อมต่อไปถึงห้องครัวปิดครับทำอาหารได้แบบจริงจัง พอทำอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ยก็หยิบออกมาเสิร์ฟบริเวณนี้กันได้เลยก็ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถัดเข้ามาตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ครับซึ่งก็จัดฟังก์ชันได้ตามความต้องการของคุณกันเลยนะครับ อย่างโครงการทำให้ดูวันนี้อาจจะทำเป็นห้องเลี้ยงสัตว์ ซึ่งนี่ก็เป็นบ้านแมว แล้วก็ได้แสงธรรมชาติจากด้านหลังเข้ามากันด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผมอาจจะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นพื้นที่ออกกำลังกาย หรือว่าเป็นห้องดูหนังก็ทำได้ครับ ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือฝั่งนี้นะครับที่จะเป็นห้องนอนล่างครับ ซึ่งห้องนอนล่างเองเนี่ยข้อดีเลยก็คือว่า ถ้าเกิดคุณมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านเนาะ ก็ให้เขาอยู่ตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาไม่ต้องเดินขึ้นบันไดแล้วตรงนี้ไม่มีรอยต่อนะครับทำให้ถ้าเกิดเราจะเข็นรถเข็นเข้ามาก็ใช้งานได้ง่าย ๆ เลยครับ จุดนี้เองนะครับก็ได้วิวเป็นสวนหลังบ้านเช่นเดียวกัน โครงการทำให้ดูว่าถ้าเกิดเราอาจจะไม่ได้มีคนอยู่ในบ้านเยอะเนาะคุณก็ทำห้องนี้เป็น life studio กันได้ ซึ่งจุดนี้ดีนะ เพราะว่าเขาอยู่ติดกันกับห้องน้ำกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ใหญ่อยู่ก็ได้ หรือว่าเรามาทำเป็นห้องทำงานแบบนี้ ก็สามารถเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้ง่าย ๆ กันเลยแหละครับ ก่อนเข้าถึงชั้นสองนะครับขอพาดูบริเวณด้านหลังหน่อยดีกว่านะครับนี่คือกลางวันนะทำให้เราไม่ต้องเปิดไฟเลยเพราะว่าได้แสงธรรมชาติเนี่ยจากกระจกบานใหญ่แบบนี้เข้ามาเต็มกันเลยนะครับชั้นสองเองนะครับจุดแรกก็เจอกับ Family Area บริเวณนี้นะครับซึ่งผมว่าจุดนี้เองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ก่อนที่เราจะเข้าไปนอนเนาะครอบครัวมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันเยอะมากจะทำเป็นพื้นที่ดูหนังดูทีวีหรือว่าจะเป็นพื้นที่มุมอ่านหนังสือทำการบ้านของลูกๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับชั้นสองนี้จะมีอยู่สามห้องนอนด้วยกันก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือกับขวามือเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนรองที่มี sizing ใกล้เคียงกันเลยนะครับที่สำคัญ ห้องใหญ่มากทำให้ลูกๆเนี่ยอาจจะอยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยหรือจะทำเป็นห้องทำงานก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดเข้ามาที่บริเวณของ Master Bedroom Master Bedroom จะเป็นแนวนอนครับทำให้มีพื้นที่ยาวแล้วก็จัดฟังก์ชันได้หลายอย่างมากเลยนะครับจุดแรกจะเป็นโซนตรงนี้เนาะแต่จุดที่สองครับถัดเข้ามา นี่จะเป็นโซนของห้องนอนที่คุณดูดิ space มันแบบใหญ่มากแล้วเราก็ได้วิวเนี่ยของหน้าบ้านกันด้วยนะครับทำให้เราตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถเช็ควิวสวนได้สบายๆกันเลยแล้วก็มี space เหลือเยอะพอนะคุณจะวางเป็นพวกโซฟาปลายเตียงแบบนี้นั่งเล่นก่อนขึ้นเตียงก่อนไปอาบน้ำอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อมาขอพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันดีกว่านะครับ เดินเชื่อมกันมานะครับเราจะเห็นนะครับว่าห้องนี้ด้วยความที่เป็นห้องหน้ากว้างเนาะทำให้คุณสามารถกั้นโซนได้ตามความต้องการกันเลยนะครับอย่างที่โครงการทำให้ดูแบบนี้เนี่ยจริงๆจะเป็นห้องโล่งๆนะแต่ว่าเขาก็มีการกั้น partition ขึ้นมาเป็นกำแพงแบบนี้นะครับทำให้โซนห้องนอนกับโซนห้องแต่งตัวเนี่ยแยกกันออกมาอย่างชัดเจน Walk-in closet ว้าวใหญ่มากเช่นเดียวกันนะครับ เอาจริงๆนะผมว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายเสื้อผ้าเยอะหรือว่าคุณผู้หญิงเนี่ยคุณต้องชอบโซนนี้มากเพราะว่าคุณได้เพดานค่อนข้างจะสูงมากนะทำให้คุณจะเก็บเดรสตัวยาวๆได้สบายๆเปิดตู้มาจะจัดฟังก์ชันมีชั้นวางด้านล่างจะทำเป็นตู้เก็บของด้านบนอีกเนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกันเลยมีพื้นที่เหลือเยอะมากพอนะครับแล้วก็มีระเบียงข้างๆแบบนี้ด้วยเปิดออกไปได้ด้วยนะตรงนี้อาจจะทำเป็นมุมนั่งเล่นด้านนอกแล้วก็ทำเป็น Pocket Garden เนี่ยก็แล้วแต่เลยเพราะว่ามุมนี้จะอยู่บริเวณใต้ชายคาทำให้ตรงนี้จะไม่ร้อนมากนะครับปิดท้ายที่ห้องน้ำครับที่ก็อยู่บริเวณอีกมุมหนึ่งของห้องนอนนั่นเองครับ มาสรุป สาม จุดเด่นกันเลยนะครับของ Moden รามอินทรา วงแหวนครับคือดีไซน์เมดิเตอร์เรเนียนที่ผสมผสานความทันสมัยแล้วก็ยังมีทำเลที่เป็นศักยภาพครับใกล้ทางด่วนจตุโชติแล้วก็วงแหวนรวมทั้งจุดขึ้นลงทางด่วนจุดใหม่ที่ขึ้นวงแหวนได้ภายในไม่ถึง ห้า นาทีครับฟังก์ชันบ้านก็ขนาดใหญ่ยืดหยุ่นต่อการใช้งานทุกเจเนอเรชันในทุกครอบครัวแล้วก็ได้พื้นที่รอบบ้านที่กว้างมากยิ่งขึ้น ดูมาขนาดนี้ผมเชื่อเลยว่าคุณน่าจะอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ราคาของโครงการนี้เริ่มต้น หกจุดแปด ล้านบาท และถ้าเกิดคุณชอบหลังนี้นะ ราคาเริ่มต้น สิบจุดสาม ล้านบาทครับและทางโครงการเนี่ยก็มีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วย หนึ่งแสน บาทนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณสนใจอย่าลืมแวะเข้ามาดูกันได้นะครับ ที่ Moden รามอินทรา วงแหวนครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดต่างๆเอาไว้ให้ภายใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้กันเลยนะครับ ก็รีบเข้ามาดูกันได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย